สวัสดีครับ หลังจากที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครมาถึงจะ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ หาดเจ้าหลาวครับ หาดเจ้าหลาวนะครับ ก็ เป็น หาดหนึ่งในจังหวัด จันทบุรีนะครับ ซึ่ง ทอดยาวนะครับ ที่เห็นไกลๆลิบๆนั่นจะเป็นแหลมเสด็จนะครับ ผมก็ได้รับเชิญจากทาง เอ ส ซี จี Chemical นะครับ มาบรรยายเรื่องโซเชียลมีเดียให้กับผู้สื่อข่าวของจังหวัดระยอง แล้วก็พนักงานฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ของทางบริษัท เอ ส ซี จี Chemical ก็ให้มาพักที่นี่ฮะ เจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทครับ ก็ มาสูด กลิ่นไอทะเลนะครับ ลึกๆ ก็มีเหตุการณ์น้ำมันรั่วที่อ่าวพร้าวด้วยนะครับทะเลที่นี่ก็ สวยงามนะครับ จังหวัดจันทบุรี นี่ครับมองออกไปข้างหน้าไกลๆลิบๆนะครับ ท้องทะเลเส้นนี้ก็ คงจะเคยเป็น ที่เดินเรือนะครับ ของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในอดีตที่ท่านเดินทัพจากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยไป จนถึงที่ กรุงเทพมหานครและเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาครับ ก็ถ้าหาก ทุกท่านว่างก็ลองมาเที่ยว ชมทะเลแถวจังหวัด จันทบุรีบ้างก็ได้นะครับ ก็อย่างเช่นที่ หาดเจ้าหลาวแห่งนี้ครับ ลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ยาวไปเลย ลองเสียงคลื่นน้ำทะเลครับ ประเทศไทยเราสวยงามเหลือเกินครับ เสียงคลื่น แถวนี้ก็มีรีสอร์ทเยอะนะครับ ยาว ถึงนู่นไฟสนเลยครับ ขอบคุณมากครับ